สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Keep Going ครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่พรบมาตรฐานทางจริยธรรมนะครับ จุดไหนที่ไม่สำคัญผมจะข้ามนะครับไม่งั้นคลิปจะยาวเกินไปแต่ถ้าใครอยากอ่านทั้งหมดเนี่ยผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับในพรบฉบับนี้นะครับคำว่าหน่วยงานของรัฐหมายถึงกระทรวงทบวงกรมและส่วนราชการที่มีชื่อเรียกอย่างอื่นและมีฐานะเป็นกรมส่วนราชการท้องถิ่นรัฐวิสาหกิจองค์กรมหาชนหรือหน่วยงานอื่นของรัฐในฝ่ายบริหารแต่ไม่รวมถึงหน่วยงานธุรการของรัฐสภาองค์กรอิสระศาลและองค์กรอัยการนะครับ คำว่าองค์กรกลางบริหารงานบุคคลหมายถึงคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนข้าราชการในสถาบันอุดมศึกษาข้าราชการครูข้าราชการตำรวจรวมทั้งคณะกรรมการกลางเจ้าหน้าที่ของรัฐในฝ่ายบริหารและคณะกรรมการบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นนะครับ และพรบฉบับนี้มีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้รักษาการครับผม ส่วนคำว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐและกรรมการเนี่ยนะครับที่ผมมาได้ไฮไลท์เพราะว่าความหมายมันตรงตัวอยู่แล้วสามารถไปอ่านเพิ่มเอาได้เลยนะครับมาตรฐานทางจริยธรรมก็คือหลักเกณฑ์การประพฤติปฏิบัติอย่างมีคุณธรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐซึ่งจะต้องประกอบด้วย หนึ่ง การยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศก็คือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สอง ซื่อสัตย์สุจริตมีจิตสำนึกที่ดีแล้วก็รับผิดชอบต่อหน้าที่ สาม กล้าตัดสินใจและทำในสิ่งที่ถูกต้อง สี่ คิดถึงผลประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัวและมีจิตสาธารณะ ห้า มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน หก ปฏิบัติหน้าที่อย่างไม่เลือกปฏิบัติ และ เจ็ด ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีและรักษาภาพลักษณ์ของทางราชการนะครับ ส่วนข้างล่างนี้ครับอ่านเพิ่มเอาได้นะครับข้ามไปได้เลยและในกรณีที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ไม่มีองค์กรกลาง ให้องค์กรต่อไปนี้เป็นผู้จัดทำประมวลแทนนะครับ หนึ่ง ถ้าเป็นข้าราชการการเมืองก็ให้ครม.เป็นคนจัดทำ สอง ถ้าเป็นข้าราชการทหารและข้าราชการในกลาโหมให้สภากลาโหมเป็นคนจัดทำ สาม ถ้าเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจให้สำนักงานนโยบายรัฐวิสาหกิจเป็นคนจัดทำและ สี่ ถ้าเป็นผู้ปฏิบัติงานในองค์กรมหาชนก็ให้คณะกรรมการส่งเสริมองค์กรมหาชนเป็นคนจัดทำนะครับและในกรณีที่มีปัญหาว่าองค์กรไหนจะเป็นผู้จัดทำประมวลเนี่ยให้กมจ.เป็นผู้มีอำนาจวินิจฉัยเองนะครับส่วนข้างล่างนี้ครับอ่านเพิ่มเอาได้นะครับข้ามไปได้เลยคณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรมหรือกมจ.ประกอบด้วยประธานเป็นนายกรัฐมนตรีหรือรองนายกที่นายกมอบหมาย รองประธานเป็นผู้แทนกพ.มีกรรมการห้าคนได้แก่ผู้แทนคณะกรรมการจากข้าราชการในสถาบันอุดมศึกษาข้าราชการครูข้าราชการตำรวจและข้าราชการท้องถิ่นและสภากลาโหมนะครับและผู้ทรงคุณวุฒินะครับมีวาระทั้งหมดสามปีไม่เกินสองวาระติดต่อกันมาจากการที่นายกรัฐมนตรีเป็นคนแต่งตั้งมีทั้งหมดไม่เกินห้าคนนะครับและมีเลขานุการก็คือเลขาธิการกพ.นั่นเองส่วนตรงนี้เขาบอกแค่ว่า คณะกรรมการกมจ.เนี่ยอาจจะมีมติเชิญให้ผู้แทนที่ได้รับมอบหมายซึ่งมีความรู้ความสามารถและความเชี่ยวชาญเนี่ยให้เข้าร่วมประชุมเป็นครั้งคราวเพิ่มอีกก็ได้นะครับและให้สำนักงานกพ.มีหน้าที่ปฏิบัติงานธุรการของคณะกรรมการนี้ครับผมซึ่งคุณสมบัติของผู้ทรงคุณวุฒิได้แก่ หนึ่ง มีสัญชาติไทย สอง อายุไม่ต่ำกว่า สี่สิบห้า ปี สาม ไม่เป็นบุคคลล้มละลาย สี่ ไม่เป็นคนไร้ความสามารถ ห้า ไม่เคยได้รับโทษจำคุกเว้นแต่เป็นความผิดที่กระทำโดยประมาทนะครับ หก ไม่เป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เจ็ด ไม่เคยถูกลงโทษทางวินัยหรือให้ออกปลดออกไล่ออกจากราชการและวิสาหกิจหรือหน่วยงานของรัฐ แปด ไม่เคยถูกศาลสั่งให้ทรัพย์สินตกเป็นของแผ่นดินเพราะร่ำรวยผิดปกติ เก้า ไม่เคยต้องคำพิพากษาว่าทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ สิบ ไม่อยู่ในระหว่างต้องห้ามมิให้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง สิบเอ็ด ไม่เคยพ้นจากตำแหน่งเพราะไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงนะครับและผู้ทรงคุณวุฒิจะพ้นจากตำแหน่งก็ต่อเมื่อ หนึ่ง ตาย สอง ลาออก สาม ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้าม สี่ กมจ.มีมติให้ออกด้วยคะแนนเสียงไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งเพราะบกพร่องต่อหน้าที่ประพฤติเสื่อมเสียหรือหย่อนความสามารถและในกรณีที่ผู้ทรงคุณวุฒิพ้นจากตำแหน่งก่อนวาระหรือยังมีวาระอยู่แต่นายกรัฐมนตรีมีการแต่งตั้งคนใหม่ขึ้นมาแทนเนี่ยให้วาระของคนใหม่เท่ากับคนเก่าที่เหลืออยู่นะครับเว้นแต่วาระที่ว่าเนี่ยเหลืออยู่ไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันจะไม่ตั้งผู้ทรงขึ้นมาใหม่ก็ได้และในกรณีที่กรรมการผู้ทรงพ้นจากตำแหน่งก่อนวาระให้คณะกรรมการประกอบด้วยกรรมการเท่าที่มีอยู่ไปก่อนนะครับซึ่งคณะกรรมการนี้มีหน้าที่ หนึ่ง เสนอแนะให้คำปรึกษาเกี่ยวกับมาตรฐานทางจริยธรรมต่อคณะรัฐมนตรี สอง กำหนดแนวทางหรือมาตรการในการขับเคลื่อนการดำเนินการกระบวนการรักษาจริยธรรมรวมทั้งกลไกและการใช้บังคับประมวลจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐ สาม กำหนดแนวทางในการส่งเสริมพัฒนาเพื่อเสริมสร้างประสิทธิภาพให้กับเจ้าหน้าที่ สี่ กำกับติดตามและประเมินผลการดำเนินงานตามมาตรฐานทางจริยธรรม ห้า รายงานเสนอต่อครม.อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง และ หก ตีความและวินิจฉัยปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ส่วนข้อเจ็ดไม่ต้องจำนะครับ ข้ามไปได้เลย ส่วนตรงนี้เขาบอกแค่ว่าคณะกรรมการกมจ.เนี่ยมีอำนาจกำหนดหลักเกณฑ์ที่เป็นคู่มือขึ้นมานะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัตินะครับ แล้วก็รวมทั้งกำหนดกระบวนการรักษาจริยธรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐด้วย ส่วนข้างล่างนี้เขาบอกแค่ว่าถ้าข้อกำหนดทางจริยธรรมของหน่วยงานไหนไม่สอดคล้องกับที่กมจ.กำหนดเนี่ยก็ให้กมจ.แจ้งให้หน่วยงานนั้นแก้ไขให้ถูกต้องนะครับ และให้กมจ.จัดให้มีการทบทวนมาตรฐานทางจริยธรรมทุกห้าปีด้วยนะครับ ซึ่งการประชุมกมจ.นะครับจะต้องมีกรรมการไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งจึงจะประชุมได้ และถ้าประธานไม่มาให้รองประธานทำหน้าที่แทน แต่ถ้ารองประธานไม่มาอีก ก็ให้เลือกกรรมการคนหนึ่งเป็นประธานในที่ประชุมนะครับ ซึ่งการประชุมเนี่ยให้ถือเสียงข้างมาก และถ้าคะแนนเสียงเท่ากัน ก็ให้ประธานเป็นคนออกเสียงชี้ขาดนะครับ และให้คณะกรรมการได้รับเบี้ยประชุมตามที่กระทรวงการคลังกำหนด โดยความเห็นชอบของครม.นะครับ และให้หน่วยงานของรัฐมีหน้าที่ดังนี้ หนึ่ง กำหนดให้มีผู้รับผิดชอบเกี่ยวกับการรักษาจริยธรรม สอง ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนให้ความรู้และฝึกอบรมพัฒนาเจ้าหน้าที่ของรัฐ รวมทั้งกำหนดให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการตรวจสอบพฤติกรรม ตลอดจนสร้างเครือข่ายและประสานความร่วมมือกับหน่วยงานอื่นและภาคเอกชนนะครับ สาม ทุกสิ้นปีงบประมาณเนี่ยให้จัดทำรายงานเสนอต่อกมจ.นะครับและให้องค์กรกลางในแต่ละประเภทเนี่ยมีหน้าที่คอยกำกับดูแล ประเมินผล ฝึกอบรม และจูงใจเจ้าหน้าที่ แล้วก็บังคับใช้มาตรการกับเจ้าหน้าที่ที่ฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมนะครับ สุดท้ายนะครับ บรรดากฎหมายอะไรก็ตามที่ใช้บังคับอยู่ก่อนที่พรบนี้ใช้บังคับ จะมีผลใช้บังคับต่อไปได้ ตราบใดที่ไม่ขัดหรือแย้งกับพรบนี้นะครับ Keep going ครับ สู้ต่อไป ลุยต่อไป อย่ายอมแพ้นะครับ